รับงานซ่อมประจำวันที่ 7 ครับ วันนี้มาพัสดุมา 1 กล่องนะครับ กล่องใหญ่เลย ตัวนี้ได้คุยกับทางลูกค้าแล้วนะครับ ส่งมาจากขอนแก่นนะครับ อาการที่เจอก็คือลูกค้าแจ้งว่าไม่เจอการ์ดนะครับ หรือศูนย์ ASIC นั่นเอง เจอการ์ดอยู่นะครับ ใน log เจอการ์ด แต่ว่าหน้า status นะมันไม่เจอการ์ดนะครับเดี๋ยวมาแกะกันก่อนนะครับ ดูความเรียบร้อยของเครื่องของเราก่อนนะครับ แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ แพ็คมาอย่างดีเลย เป็นกล่องของเขาเลยนะครับ เป็น S19Jpro เนาะตัวนี้ตัว 95 เทเลแฮชนะครับ ด้านหน้าพัดลมไม่เสียหายครับทั้งสองข้างไม่เสียหาย โอเคครับ ทุกอย่างปกตินะครับ ทุกอย่างปกติ เดี๋ยวขอ แกะฝาดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะฝาดูก่อนเดินนะช่วงนี้ว้าวุ่นหน่อยนะครับ อาจจะลองลกหน่อยลกหูลกตาหน่อย ด้านในปกติดีทุกอย่างครับ เดี๋ยวมาเทสกันอีกทีนึงนะครับ ก็มาอัปเดตงานซ่อมกันในเพจกันอีกทีนึงนะครับ ว่าเครื่องนี้การไปไหนที่เสียแล้วก็สาเหตุที่เสียเกิดจากอะไรนะครับ